ูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรีเป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่เลขที่111หมูห่1ตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ได้รับการอนุมัติให้จัดตั้งตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่6กรกฎาคมพุทธศักราช2542และกระทรวงศึกษาธิการประากาศตั้งให้เป็นสถานศึกษาในวันที่31กรกฎาคมพุทธศักราช2543ในระยะเริ่มการให้บริการได้จัดตั้งอยู่ในโรงเรียนโสศึกษาจังหวัดนนทบุรีเลขที่17ทับ20 หมู่สองตำบลสนุลอยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีในปีพุทธศักราช2545ได้รับความอนุเคราะห์จากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมลราชให้ใช้พื้นที่สำนักง,งานองค์การบริหารส่วนตำบลพิมลราชเดิมเป็นที่ตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่คนพิการ และในวันที่16มกราคมพุทธศักราช2559ได้รับงบประมาณจากสำนักง,งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์3ชั้นและมีประกาศที่ตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรีแห่งใหม่ในวันที่31ตุลาคมพุทธศักราช2562โดยมีนายวิรัชชัยยงวณิช์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการในขณะนั้น ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรีมีปรัชญาในการให้บริการทางการศึกษาแก่เด็กพิการว่าการศึกษาพิเศษสร้างคุณค่าและโอกาสในชีวิตมีค่านิยมองค์กรเพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการคือมีจิตวิญญาณความเป็นนักบริการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญมุ่งมั่นสร้างนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องวิสัยทัศน์สถานศึกษาชั้นนำด้านการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กพิการอย่างมีคุณภาพมีมาตรฐานและทั่วถึงอัตลักษณ์ผู้เรียนมีวินัยยิ้มง่ายไหวสวยมีสีชมพูและสีทองเป็นสีประจำศูนย์บริหารงานโดยนางวิจุดาโชคภูเขียวผู้อำนวยการนางสาววารีนาครัต รองผู้อํานวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจําจังหวัดนนทบุรีเป็นสถานศึกษาที่ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มสําหรับนักเรียนพิการ9ก้าประเภทความพิการทางการศึกษาได้แก่บุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นบุคคลที่มีความบกพร่องทางการได้ยินบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาบุคคลที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้บุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษา บุคคลที่มีความบกพร่องทางพฤติกรรมหรืออารมณ์บุคคลออทิสติกและบุคคลพิการซ้อนตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการจนถึงอายุ18ปีมีพื้นที่ให้บริการ6อำเภอในจังหวัดนนทบุรีคืออำเภอเมืองนนทบุรีอำเภอบางใหญ่อำเภอบางบัวทองอำเภอบางรวยอำเภอไซน้อยและอำเภอปากเกร็ดมีบทบาทและหน้าที่ดังนี้ จัดและส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาในลักษณะศูนย์บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อมของคนพิการเพื่อเข้าสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนเรียนร่วมโรงเรียนเฉพาะความพิการศูนย์การเรียนเฉพาะความพิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นต้น พัฒนาและฝึกอบรมผู้ดูแลคนพิการบุคลากรที่จัดการศึกษาสําหรับคนพิการจัดระบบและส่งเสริมสนับสนุนการจัดทําแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคลสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสําหรับคนพิการระบบบริการช่วงเชื่อมต่อสําหรับคนพิการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชนด้วยกระบวนการทางการศึกษา เป็นศูนย์ข้อมูลรวมทั้งจัดระบบข้อมูลสารสนเทศด้านการศึกษาสำหรับคนพิการจัดระบบสนับสนุนการจัดการเรียนร่วมและประสานงานการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการในจังหวัดภาระหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดหรือตามที่ได้รับมอบหมาย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนนทบุรีใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6ปีในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่มารับบริการทางการศึกษาและมีรูปแบบการให้บริการทางการศึกษาดังนี้แบบไปกลับรับบริการที่บ้านมีหน่วยบริการเพื่อให้บริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาของเด็กพิการในพื้นที่ห่างไกล2หน่วยได้แก่ หน่วยบริการโรงเรียนชนประธานสงเคราะห์และหน่วยบริการเทศบาลเมืองบางคูรัฐนอกจากนี้ได้ส่งข้าราชการครูและบุคลากรไปปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยงานการศึกษาในจังหวัดนนทบุรีดังนี้โครงการห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนชนประธานสงเคราะห์โครงการศูนย์การเรียนสำหรับเด็กในโรงพยาบาลสองแห่งได้แก่ศูนย์การแพทย์ปัญญานันทพิขุชนประธานมหาวิทยาลายัยศรีนครินทร์วิโรธและโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงเรียนประชาบดีโรงเรียนสีสังวารงานช่วยเหลือคนพิการนี้ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าผู้พิการไม่ได้อยากจะเป็นผู้พิการและอยากช่วยเหลือตนเองถ้าเราไม่ช่วยเขาให้สามารถที่ปฏิบัติงานอะไรเพื่อชีวิตและเศรษฐกิจของครอบครัวจะทำให้เกิดสิ่งที่หนักในครอบครัวหนักแก่ส่วนรวม ฉะนั้นนโยบายที่จะทำก็คือช่วยเขาให้ช่วยเหลือตนเองได้เพื่อจะทำให้เขาสามารถเป็นประโยชน์ต่อสังคมพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตร